สวัสดีครับทุกคนเรามาต่อกับเรื่องมหาศึกล้างพิภพนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลของหอคอยดวงดาวนะครับ ซึ่งเมสจัดทำแล้วก็เรียบเรียงเองเป็น original เลยนะครับ โดยเอาในเรื่องของมหาศึกล้างพิภพหลายๆตอนเนี่ยมารวมกันเป็นตอนเดียวเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ หอคอยดวงดาวหรือ Star Tower นะครับ เป็นสุดยอดสมบัติประเภทวังบิน สุดยอดสมบัติคืออะไรไปดูคลิปก่อนหน้าระดับสมบัติในเรื่องมหาศึกล้างพิภพได้เลยนะครับ อย่างที่บอกอันนี้เป็นจัดทำขึ้นเองนะ แปลเองทุกอย่างเองหมดเลยนะครับ เป็นสุดยอดสมบัติประเภทวังบิน ซึ่งสมบัติประเภทวังบินเนี่ยเป็นสมบัติประเภทป้องกันหรือป้อมปราการที่โหดมากนะครับ luofeng ได้รับมาจากจั่วซันเคอร์ หรือจั่วซันเคอร์เนี่ยจะมีอีกฉายาว่า Sitting Mountain Guest หรือผู้นั่งบนภูเขา คือมันแค่คนละภาษาแค่นั้นแหละทุกคน หอคอยดวงดาวนะครับ เป็นสมบัติที่เทพกว่าที่จั่วซันเคอร์คิดไว้ในตอนแรกนะครับ คือตอนแรกเนี่ย แกบอกว่าแกจะสร้างให้เป็นแบบหนึ่งเว้ย พลังระดับหนึ่ง ไปไปมามาหอคอยนี้มันเทพกว่าเดิมครับ ประโยชน์ของหอคอยดวงดาวก็บอกไปแล้วเมื่อกี้คือเป็นสมบัติท้ายป้องกันที่โหดมาก จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ป้องกันนี่อย่างเดียวครับ ยังสามารถใช้เป็นภาชนะกักเก็บพลังงานได้อีกด้วยนะครับ โดยมันจะมีอยู่ part หนึ่งนะครับทุกคนจำ part ที่ใช้ดวงตาเทพโบราณได้ไหม แล้วก็ part ที่ปีกซูเนี่ยมีหยดเลือดอยู่ในนั้น คืออย่างนี้ครับ หยดเลือดเนี่ยมันเป็นพลังที่มากกว่าระดับเทพแท้จริง คือในเนื้อเรื่องประมาณ track ที่เอ่อร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอะไรประมาณนี้ทุกคน ระดับสูงสุดในตอนนั้นคือระดับเทพแท้จริงครับ แล้วไอ้หยดเลือดเนี่ยมันเป็นหยดเลือดจากอารยธรรมโบราณครับ ซึ่งมีพลังสูงกว่าเทพแท้จริง ดังนั้นการที่จะกักเก็บพลังที่โหดขนาดนี้ได้ ต้องใช้ระดับประมาณสุดยอดสมบัติ สุดยอดสมบัติที่ว่าคือหอคอยดวงดาว แปลว่าอะไรครับ หอคอยดวงดาวสามารถป้องกันการโจมตีที่โหดมากๆได้ และสามารถกักเก็บพลังงานที่สูงกว่าระดับเทพแท้จริงได้ แค่นี้ก็การันตีความโหดแล้ว เอาแล้วหอคอยดวงดาวมันป้องกันการโจมตีได้ดีขนาดไหนล่ะ คืองี้ไอหอคอยดวงดาวอันเนี้ยนะ มันสามารถป้องกันการโจมตีของระดับเทพแท้จริง อ่ะ เดี๋ยว เทพแท้จริงเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า True God นี่นี่ไอพวก True God อะ True God เช่นไงครับ นี่นี่นี่คนนี้เลย คนนี้เลย Sitting อ่ะพิมพ์ผิด Sitting Mountain Gas คนนี้ก็คืออาจารย์ของหลัวเฟิง หรือจั่วซันเคอร์นั่นเอง คือจั่วซันเคอร์เนี่ยเป็นระดับเทพแท้จริงที่โหดมาก แม้จั่วซันเคอร์คนนี้นะ เขาจะเป็นคนสร้างหอคอยดวงดาว คนสร้างนะ ออกแรงโจมตีเต็มที่ใส่หอคอยดวงดาว หอคอยดวงดาวไม่เป็นอะไรเลยครับ ไม่ใช่แค่จั่วซันเคอร์นะ คือในสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์เดี๋ยวไปพิมพ์ก่อน เอ่อ Six Race อ้าว มันเหมือนไม่ขึ้น อ่ะ ไม่เป็นไร คืออย่างนี้ ในเรื่องมหาศึกเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเผ่าพันธุ์อยู่ครับ อ่า นี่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 ภาพเผ่าพันธุ์อื่นๆไม่ขึ้น อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน คือในเรื่องมหาศึกเนี่ย มันจะมีหลายเผ่าพันธุ์มากๆ โอเคไหม เผ่าแมลง เผ่าปีศาจ เผ่ามนุษย์ อะไรประมาณเนี้ย คืออย่างนี้ครับ มันจะมีอยู่ part หนึ่งที่ถ้าทุกคนจำได้เนี่ย มันจะเป็น part ที่พวกหลัวเฟิงเนี่ยได้ต่อสู้กับระดับเทพแท้จริง และก็ระดับเจ้าจักรวาลนะครับ ซึ่งใน part นั้นนะทุกคนทุกคน ตัวของหลัวเฟิงโดนกระหน่ำโจมตี จากเจ้าจักรวาลจำนวนมาก แต่หอคอยดวงดาวหรือ Star Tower เนี่ย Star Tower อันเนี้ยนะ อันเนี้ยนะ แทบจะไม่เป็นอะไรเลยครับ คือเดี๋ยวเข้าใจก่อนนะคำว่าไม่เป็นอะไรของเบสเนี่ยหมายความว่าไงครับ คือการโจมตีเนี่ย มันโจมตีมาตุ้มหอคอยดวงดาวสะเทือนนะเว้ย สะเทือนกระสั่น เพียงแต่ว่าจะไม่ได้รับ damage แต่อย่างใด โอเค คือสะเทือนแต่ no damage ประมาณนี้ครับ อันนี้คือพลังของหอคอยดวงดาว ซึ่งหอคอยดวงดาวเนี่ยมันเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ระดับสุดยอดสมบัติใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ สุดยอดสมบัติอันอื่นๆนะครับ เดี๋ยว สุดยอดสมบัติอันอื่นๆ เอ่อ อ่ะ ไม่เป็นไรไม่ขึ้น สุดยอดสมบัติอันอื่นๆในเรื่องนี้อย่างเช่นหอคอยสีดำอ่ะ มันสามารถป้องกันการโจมตีได้เช่นเดียวกับหอคอยดวงดาว แต่ทีเนี้ยจากบริบทของเนื้อเรื่องแล้วอ่ะทุกคน ไอหอคอยดวงดาวเนี่ยมันค่อนข้างจะเทพกว่าครับ จากการวิเคราะห์ของเบนนะ หอคอยดวงดาวเทพกว่า ใน step หนึ่งเลยทีเดียวนะ และมันจะมีของที่โหดกว่าหอคอยดวงดาวอีกนะ ก็คือไอเรือสุสานของหลัวเฟิงนั่นเอง ทีนี้อยากพูดถึงตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ คือหลัวเฟิงเนี่ยจำพาที่ได้ปีกดั้งเดิมมาปะนี่นี่นี่ปีกดั้งเดิมมันจะชื่อนี้ครับ ซือวู วิง อันเนี้ยทุกคนทุกคน เห็นตรงนี้ไหม ไอปีกอันเนี้ยซือวูวิงอันเนี้ย มันเป็นปีกที่ไม่ใช่ปีกหลักครับ คือหลัวเฟิงจะมีปีกหลัก ซึ่งไอปีกหลักอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับซือวูวิงที่หลัวเฟิงได้มาปกติเลย คือหลัวเฟิงเนี่ย มันได้ปีกซือวูมาจากเจ้าเมืองโกลาหลใช่ไหม เจ้าเมืองโกลาหล นี่นะเขาจะชื่ออันนี้ Primal Chaos City Leader คือหน้าแม่งโบราณจะชัด ไม่แก้ด้วยนะ คือหลัวเฟิงเนี่ยได้ ปีกซือวูมาจากเจ้าเมือง โอเคไหมทีนี้เจ้าเมืองมันมันก็ไม่รู้ว่ามีคู่อื่น ซึ่งหลัวเฟิงมันจะมีคู่หนึ่งครับที่เป็นคู่หลักเลย คู่หลักคู่หลักของหลัวเฟิง คู่หลักของหลัวเฟิงเนี่ยมันจะเป็นปีกที่คมมากทีนี้ปีกอันเนี้ยมันจะมีบอกในเรื่องนะครับว่าเป็นสุดยอดสมบัติเกรดพิเศษ สุดยอดสมบัติเกรดพิเศษนี้มันโจมตีหอคอยดวงดาว โจมตีแบบรัวๆนะการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ย เท่ากับระดับเทพแท้จริงโจมตีสุดกำลังแต่ Star Tower ของหลัวเฟิงนะครับไม่เป็นอะไรเลย เนี่ย Star Tower อันนี้ของหลัวเฟิงไม่เป็นอะไรเลยนะครับทั้งที่โดนโจมตีรัวๆจากพลังของเทพแท้จริงไม่ได้โจมตีครั้งเดียวนะเป็นร้อยเป็นพันครั้ง นอกจากนั้น Star Tower ทำอย่างนี้ได้ด้วยครับ เอ่อ เบสบอล Star Tower เนี่ยมันสามารถ ไอ ไอตรงนี้ทุกคนดูนะนี่นี่นี่ มันเป็นลำๆใช่ไหมเออมันสามารถเปลี่ยนรูปร่างตัวเองตรงนี้นะ ให้กลายเป็น ไม้เบสบอล ได้ด้วยนะเปลี่ยนได้นะเว้ยเปลี่ยนเป็นไม้เบสบอลได้นะ ตอนที่หลัวเฟิงสู้กับเจ้าจักรวาลแม่น้ำดวงดาวอ่ะทุกคน จำได้ไหม หลัวเฟิงอ่ะเอาหอคอยดวงดาวเนี่ยเป็นไม้เบสบอลครับแล้วไปหวดพลังของอีกฝ่าย ทีนี้หอคอยดวงดาวเนี่ยก็จะมีอยู่ สามระดับ หอคอยดวงดาวจะมีพลังอยู่สามระดับนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย หลัวเฟิงสามารถดึงพลังระดับที่สองออกมาใช้ได้แล้วส่วนระดับที่สามเนี่ยไม่ได้มีบอกไว้ว่าดึงได้อย่างนะครับแล้วการจะดึงพลังออกมาได้เนี่ยต้องใช้ความเข้าใจเรื่องนี้ครับ นี่นี่นี่ รูน รูนหรือพวกอักษร อักษรต่างๆพวกนี้ถ้าเราทำความเข้าใจ เราจะสามารถ activate สมบัติได้ ซึ่ง รูนของ Star Tower เนี่ยมันโกงมากครับ ถ้า ทุกคนจำได้นะ เทคนิคเนี่ยของหลัวเฟิงเห็นนะ หลัวเฟิงเนี่ยมันจะมีเทคนิคที่เรียกว่าเอ่อ I am the universe มันไม่น่าขึ้นอ่าไม่เป็นไรเปิดรูปหลัวเฟิงแล้วกันหลัวเฟิงมันจะมีเทคนิค ที่เรียกว่าจักรวาลจำลองที่เรียกว่า I am the universe นะครับ ทีนี้มันเหมือนการเอ่อ นี่ กลางอาณาเขต นี่ มันคือการกางอาณาเขตเลยครับ มันคือการกางอาณาเขต ทีเนี้ยพอมันกางอาณาเขตแล้วใช่ปะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าอักษรรูนอยู่ในนั้นครับ หรือความซับซ้อนของวิชา ซึ่งไอ้ Star Tower Star Tower นะอ่ะกลับมาที่ Star Tower อีกรอบหนึ่ง Star Tower เนี่ยครับ มันมีอักษรรูนที่ซับซ้อนกว่าใน I am the Universe ที่เป็นเทคนิคที่ได้จากจักรวาล ที่เป็นของขวัญจากจักรวาลที่หลัวเฟิงทะลุระดับยีนชีวิตสมบูรณ์แบบได้ นั่นแหละ ทีนี้ไอ้ Star Tower เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขในการครอบครองด้วยครับ อ่ะ จั่วซันเคอร์ Sitting M O Mountain Gaze อ่ะ นี่ครับ จั่วซันเคอร์แกจะตั้งข้อกำหนดของการครอบครอง Star Tower ก็คือ คุณต้องมีระดับพลังเป็นเจ้าพิภพหรืออมตะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง และคุณต้องมีจิตวิญญาณกับจิตใจที่แข็งแกร่งมาก ถึงจะครอบครอง Star Tower ได้ ในอดีตนะครับ มีคนที่มาทดสอบเพื่อครอบครอง Star Tower ก่อนหลูเฟิงประมาณ สอง คน จากโลก แต่ก็ไม่ผ่านการทดสอบ แล้วหลายๆคนนะทุกคนที่เป็นระดับเจ้าจักรวาลเนี่ย อย่างเช่นเอ่อ Primal City Leader อย่างเช่นเจ้าเมืองโกลาหลเนี่ย แม้เขาจะเก่งกับหลัวเฟิง แต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมหอคอยดวงดาวได้ เพราะแกเป็นเจ้าจักรวาลแล้วไง ต้องเป็นเจ้าพิภพหรือระดับอมตะ เพราะฉะนั้นมันจะมีระดับอมตะ ระดับไม่ใช่อมตะ ระดับอัศวินขึ้นไปเนี่ย มันค่อนข้างจะอิจฉาหลัวเฟิงมากๆเลย แต่มันก็ไม่รู้นะว่า ต้องมีเงื่อนไขก็คือเป็นเจ้าพิภพหรืออมตะ ถึงจะครอบครอง Star Tower ได้ นี่คือความเทพทั้งหมดของ Star Tower ที่เบสยกเอามาคร่าวๆนะครับ เป็นไงครับ ชอบไหม ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับ เอ่อ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง otabest ด้วย แล้วก็ทุกคนนะ สามารถฟังในเรื่องเต็มๆของมหาศึกล้างพิภพได้โดยการฟังสปอยนะครับ เบสแนะนำเลยนะ เรื่องมหาศึกเนี่ย ให้สมัครระดับ Ultimate ครับ เพราะระดับ Ultimate มันครบเครื่องสุดๆนะครับ ทีนี้ขอพูดถึงระดับในช่องกันบ้างนะครับ ระดับ หนึ่งร้อย เนี่ยก็จะเป็นระดับที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆที่ชอบในคอนเทนต์เนี่ยสมัครเพื่อ support โดยระดับนี้จะไม่มีสิทธิพิเศษแต่อย่างใดนะครับ จะเริ่มมีในระดับ สองร้อย คือโดยปกติเนี่ยเบสจะทำคลิปไว้ ห้า คลิปต่อสัปดาห์ แล้วก็จะล็อกไว้ สาม คลิปครับ สาม คลิปให้ระดับนี้ดูก่อน หลังจากนั้น เจ็ด วันจะปลดให้ผู้ชมทั่วไปดูนั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าใครไม่สมัครนะครับ จะได้ดู สอง คลิปต่อสัปดาห์ ระดับต่อไปนะครับ ระดับกึ่งกลาง ระดับกึ่งกลางเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับ คือคุณจะได้ชมคลิปมหาศึกเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปต่อวีค แล้วก็ตำนานเทพเพิ่ม หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปแต่ละอันเนี่ยก็จะมีความยาวประมาณ สามสิบ นาทีนะที่ได้เพิ่มต่อคลิปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระดับตำนานเทพ ตำนานเทพเนี่ยตามชื่อเลยครับ จะเน้นเรื่องตำนานเทพกู้จักรวาล แล้วก็จะมีคัมภีร์วิถีเซียนหรือสู่เส้นทางเซียนด้วย โดยที่บอกไว้ก่อนว่าเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนเนี่ยจะประมาณ สอง อาทิตย์ครั้งครับ สอง อาทิตย์มาครั้งหนึ่งนะครับ ระดับต่อไประดับ ultimate นะครับ ระดับ ultimate เนี่ยเป็นระดับที่เน้นมหาศึกล้างพิภพคือมาบ่อยมาก แล้วก็เน้นฝืนลิขิตฟ้าฆ่าขอเป็นเซียนด้วย ซึ่งพอเราสมัคร ultimate ใช่ไหม คอนเทนต์ก่อนหน้าดูได้หมดเลยครับ ทีนี้จะมีระดับสุดท้ายครับทุกคน เบสเพิ่งตั้งขึ้นมา ระดับนี้ชื่อว่า otabest ครับ เอาง่ายๆระดับนี้เป็นระดับที่ถ้าใครอยาก support ช่องให้อยู่นานๆก็เต็มที่เลย ก็บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ยังไม่มีสิทธิพิเศษอะไรนะครับ ก็อนาคตอาจจะมีให้ อย่างเช่นให้โหวตคอนเทนต์ก่อน หรืออาจจะได้ดูคลิปนี้ก่อน หรือเบสคิดอะไรขึ้นมาได้อาจจะให้ดูก่อนอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าใครอยากให้ช่องอยู่นานๆ ก็สามารถสมัครระดับนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้กับระดับต่างๆ ภายในช่องของเบสนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง otabest และอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆล่ะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ